สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะมาเติมวัตถุอินทรีย์ทางดินให้กับมังคุด สองต้นนี้นะครับ ก็ไม่ได้เติมนานนะครับนี่ ก็นานๆเติมครั้งหนึ่งนะครับทางดิน นี่ครับสองต้น วันนี้จะมีอะไรมาเติม ทางดินให้กับมังคุดสองต้นนี้นี่ครับ ก็เป็นดิน ดินหมัก ใบไม้นะครับดินใบไม้ดินเศษใบมะขามผมเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ดินหมักมูลขี้วัวนะครับที่ผมทำคลิปให้กับทุเรียนต้นต้นที่แล้วนะครับนี่ หมักมานานนะครับ ทิ้งทิ้งไว้นะครับกองไว้เนี่ยมันทับถมมีใบไม้มีอะไรมาทับถมกัน แก๊สความร้อนก็คงไม่มีแล้วนะครับพวกแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมกันนะครับนี่ผสมตรงนี้ แล้วนำไปหว่านให้มังคุดนะครับหว่านที่โคกเขานะครับ อ่านี่ครับผสมแล้วนะครับ นี่ นี่ผสมกันแล้ว มีไส้เดือนเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ ไส้เดือนเต็มเลยนะครับผมขุดมานะครับ เดี๋ยวจะไปหว่านให้มังคุดนะครับ อ่ะนี่เสร็จแล้วนะครับ หว่านเรียบร้อยอ่ะไปดูมังคุดกันนะครับ อ่ะดูต้นเล็กก่อนนะครับนี่ นี่ก็หว่านนะครับ นานๆจะมาหว่านที อ่ะก็หว่านบางๆนะครับเพื่อนๆก็หว่านเนี่ยตามที่ผม ผสมมาเนี่ยนะครับหว่านให้สองต้นนี่ครับ เป็นดินหมักนะครับ ก็ผ่านหน้าฝนมานี่ครับ ใบประมาณนี้นะครับต้นเล็กนะครับนี่ ต้นนี้ยังไม่แทงยอดอีกนะครับ เริ่มโตขึ้นมาแต่ก่อนเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าต้นใหญ่แทงแล้วนะครับแทงยอดออกมาอีกแล้วเห็นปีๆนะครับ อ่านี่ครับ อ่ายอดอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งนี้อ่าอ๋ออยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่านี่ครับ นี่ยอดปีๆขึ้นมานะครับนี่ อีกชัดหนึ่งนะครับนี่ เริ่มมาแล้วครับนี่ แทงขึ้นมานะครับ ดูซิว่า เขาจะแทง ได้ยาว ขนาดไหน ฉัตรนี้ประมาณเกือบยี่สิบเซนนะครับฉัตรสุดท้ายนะครับนี่ขึ้นไปนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็หน้าฝน มังคุดก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของ น้ำนะครับ เรื่องน้ำไม่มีปัญหาเลยนะครับอชอบมากชอบน้ำนะครับมังคุดนี่ นี่ครับพวกใบ อะไรที่เขาหล่นนี่ก็หว่านทับไปเลย นี่หว่านบางๆนะครับ ต่อไปให้น้ำเนี่ยดินพวกนี้ก็จะก็จะ ยุบลงครับยุบลงใต้หญ้านะครับ รากมังคุดก็จะได้กินธาตุ วัตถุอินทรีย์ที่เราเติมให้นะครับ นี่ครับใบสวยเลยนะครับเพื่อนๆ ใบโตใบสวยนะครับนี่มังคุดนะครับนี่ นี่ครับวันนี้มาเติม วัตถุอินทรีย์ทางดินให้กับมังคุด โตแล้วนะครับ ดูซิว่าเขาจะพุ่งขนาดไหน รอบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ